สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่านำเสนอรถ มาสด้า บี ที ห้าสิบ รถปี ศูนย์เจ็ด นะคะ คันนี้เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ค่ะทุกท่าน เป็นรถกระบะแคปเปิดได้นะคะ ราคาประหยัดด้วยค่ะ เพียง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สามารถเป็นเจ้าของนำไปประกอบอาชีพกันได้สบายเลยนะคะ ราคานี้ท่านสามารถซื้อสดได้หรือต้องการผ่อนสามารถคุยเจรจาสอบถามเพิ่มเติมได้กับผู้ขายเลยนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป ทางด้านผู้ขายบอกไว้ว่าออกได้ทุกอาชีพ ติดเครดิตบูโรก็ออกได้ค่ะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ แคปเปิดได้ รถสภาพสวย เกียร์ธรรมดากระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ ภายในเบาะสภาพดีไม่มีรอยฉีกขาดนะคะทุกท่าน สวยสะอาดตา มาสด้า บี ที ห้าสิบ รถกระบะเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ สองพันห้าร้อย ซีซี สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดหรือว่าต้องการนัดชม ติดต่อผู้ขายโดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป แอดมินใส่เบอร์ติดต่อไว้ให้ท่านที่สนใจใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในวันนี้ทางเราขอลาไปก่อน ไว้พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ